มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันพี่น้อง กินตำบักหุ่งพี่น้อง เด็กน้อยลุย เด็กน้อยลุย เออ ใส่ซ้อนก็ได้เด้อ ใส่มือก็ได้เด้อ แล้วแต่ถนัดเด้อ <coughs> กินบ้านเฮาดอก กินอยู่ห้องเฮาดอก เนี่ย บอกแล้ว เอาอีกแบบหนึ่งบ่เชื่อ เอาสิ่งที่เฮาเคยกินนั่น
เนี่ย มา อันเนี้ยกรอบ แต่ว่ามันขม มันทำให้กินผักหรือเปล่าเมื่อ
มา มาพี่น้องมา
นี่ก่อนชอบกินนี้ ขมไหมต่อย ขมไหม ก้านมันขม
ใช่ ไม่ต้องกิน
แต่ใบมันไม่ขม อันเนี้ยแพงกว่าตัวที่เราจะเอาอีก
เอามากินได้ เอามากินได้ มันไม่เหมือนไอ้